สำหรับคลิปนี้ก็ มึงต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ บรรยากาศการส่งมอบรถ NLR EURO ห้า ค่ะ ตามไปดูกันค่ะ
ต้องเบิ่งนิดนึงนะครับต้องโอเคครับ
เบิ่งอันนั้นซุมื้อได้เห็น
อ่า
<laughs>
ตัวนี้
เห็นแต่เนี่ยเที่ยวก้มยืนแว่ๆอยู่นำรถ
ครับ
ค่ะอัน
ตัวนี้ลุง
ตอน
นี้เดี๋ยวปู่ดู
เอามือจับมาเนาะมือซ้ายเนาะ
ค่ะ
เบิ่งน้ำเพิ่น
บีบเข้ามาตัวนี้ บีบเข้ามาตัวนี้แล้วก็ ปลดปล่อย
อืมอืมอืม
นะครับปล่อยนี่นี่ล็อกที่สองนี่นี่
อืม
มีแต่ที่นั่ง
อืม
นะครับถึงตัวนี้เบาๆลุงเบาๆแต่รุ่นเก่านี่นะลุงที่สมัยก่อนที่ลุงใส่นะ
อืม อืม อืม
นี่คือเครื่องยนต์นะครับ
อืม
คือผมบอกว่ามีอย่างกระทางอย่าแตะเด็ดขาดถึงที่นี่พี่น้องเป็นช่างเสียงูกับเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นรถรุ่นใหม่ ถ้าแม่นรถรุ่นเก่าๆที่ลุงใส่เฮาเขาอูเขายังในบ้านได้
อืม
แต่บางเทื่อช่างมีความรู้จริงแต่เครื่องมือบ่ถึง
อืม
ฉะนั้นเฮาอยู่ในประกันอย่าไปแตะของเขา
อืม
มีหยังกับเขาศูนย์ใส่นักลองหรือโทรหาคุณเปิ่นก่อนก็ได้นะครับ
อืม
เห็นบอลนับแต่ละตัวมีสีมีแต้มมากเลย
อืม
แต่มีห้อยขันหรือรอยเลื่อนเขาจะถือว่า
มากเลย โอ้แจ้งแล้วเด้
ไปแต่งของเขานะครับฉะนั้นหลักๆที่เราเห็นคือ อันนี้ลุงล่างได้ปกติเด้แต่ระวังคือกองนั่น คือรถรุ่นเก่าลุงบ่มีก็คือกองอี
นั่นน่ะตัวนั้น
ซี เอ็ม คือแต่แม่นเฮากับ
บ่ให้เปียกเด้
สมอง แม่น
อืม
ตัวนี้เป็นตัวสั่งงานทั้งหมดของรถคันนี้
อืม
นะครับคือให้เปียกอยู่ล่างได้แต่ว่าลุงอย่าใส่น้ำที่เป็นแรงดันสูงฉีด
อืม
คือตอนนี้ล่างได้คือปกติแล้วเพราะมันมีซีลกันไปแล้ว แต่ว่าบ่แนะนำให้ใส่ อ่าเครื่องล้างรถหยังฉีดใส่ใส่เขา
แรงดันสูงใส่
นะครับแต่มีการเชื่อมต่อรถ รุ่นเก่าลุงเชื่อมได้เลยรุ่นใหม่คือกันลุงต้องถอดขั้วแบตเตอรี่บวกลบ
อืม อืม
แล้วก็มาถอดไฟอยู่นี่ถอดไฟนี่มันจะมีสมมติว่ามีสายเขาจักสายต้องถอดออกแต่ว่าลุงอาจจะบ่ได้เฮ็ดหยังแหละตอนนี้
อืม
ถ้ามี
อืม
ถามมือเปื้อนก่อนก็ได้เพราะว่าฟังผมตัวนี้ลุงจำบ่ได้หรอก เพราะว่าบางเทื่อบางคนลักไกลคือสมมุติว่าสตาร์ทรถเชื่อม บ่เสียมือนี่ครับอีกสามเดือนมีปัญหาก็มี
อืม
เพราะผมบอกแล้วว่าตัวนี้คือตัวสั่งงาน
อืม
เป็นเป็นไฟฟ้า
มันจะเสียอืม
นะครับฉะนั้น มันอาจจะบ่ได้เสียเลยนะครับแล้วบัดนี้ถ้าเกิดเกิดจังซั่นมันเคลมบ่ได้เพราะว่าเฮาผิดเอง
อืม
นะครับระวังให้ดีนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็คือคิดว่าบ่มีตัวนี้ถ้ามี ก่อนสิเฮ็ดหยังโทรหาคุณเปิ้นแต่แม่นอูใหญ่ๆบ่กังวลแต่ว่าอูบ้านเฮานี่บางเทื่อความฟ้าวความรีบความรู้เท่าบ่ถึงการเขา เอาใส่เลยแต่รถเฮาเด้
อืมบ่แม่นรถเขาเด้
เออครับมันหลายหมื่นตัวนี้น่ะสิ สามสี่หมื่น
ถ้ามีปัญหาบ่เข้าใจก็ถามคุณเปิ้นก่อน
นี่ นี่น้ำมันเครื่องอยู่นี่ ครั้งแรกลุงดึงออกปึ๊บ ใส่ผ้าเด้ออย่าใส่ทิชชู่เพราะว่าทิชชู่มันสิเป็นขนมันสิเข้าไปเฮาเช็ดออกเห็นบ่มันมีขีดนะ
อืม อืม
มีขีดล่างขีดบนเนาะ
อืม
น้ำมันเครื่องสิอยู่ระหว่างนี่ล่ะ
อืม
อยู่ช่วงนี้ล่ะบ่เกินล่างเอ้ยบ่เกินบนแล้วบ่ต่ำกว่าล่าง มันสิประมาณนี้นะครับ น้ำมันเครื่องอยู่นี่นะครับ นอกนั้นก็บ่มีหยังหลายในนี่อ่า กองฟิวส์ถ้ามาเฮาสิดึงไฟไปใส่หยังก็ผ่านตัวนี้นะครับผ่านตัวนี้นะครับ บ่มีหยังอยู่นี่ก็ระวังผมบอกก็มีแต่กล่อง อี ซี เอ็มถึกน้ำได้ล้างได้
ก็
อย่าไปฉีด
แต่บ่ให้ไปฉีดจนแบบเข้าไป
เอออย่าไปฉีดแบบแห้งๆแค่นั้นเองนะครับ อันนี้มีล็อกอยู่ลุงบางเทื่อบ่สนิทจังซี่บ่แม่นเด้
ต้องกดอ่า
มันมีล็อกอยู่นะครับ มันมีล็อกอยู่
ดึงมาเบิ่งต้องกดให้มันป๊อก
เออนั่นแหละครับเวลาเอาลงง่ายๆเอาลงเลยพี่เปิ้ลก็แค่ กำตัวนี้แหละดึงลงมา ปล่อยเลยแบบนี้ปล่อยนะครับปล่อยปั๊บ ลุงแค่กดตัวนี้ลง รุ่นเก่ามีล็อกเดียว แต่รุ่นใหม่มีสองล็อกคือกำเข้ามาปุ๊บลุงดึงปล่อยตัวนี้พอขึ้นครับมันค่าล็อกรางอยู่
อืม
ค่าล็อกรางแต่รุ่นเก่ามีล็อกเดียว
อืม
เพราะอันนี้คือความปลอดภัยนั่นแหละนะครับ มันดึงฉีกดึงมือซ้ายดึงบีบเข้ามา
สำคัญ คือต้อง
ปล่อยเลยนะครับ มันนี่พอขึ้นครับงานตัวนี้ อืมนะครับเวลาเราเทียบกันตัวนี้ อ่ะอันนี้เราไปยังสติ๊กเกอร์ อ่า